ตอนนี้ผมพูดได้เต็มปากว่าผมคุยกับพี่เขาอยู่นะครับแล้วก็เป็นคนเดียวเท่านั้นที่คุยด้วยอยู่ตอนนี้ถ้าให้รู้สึกชัดขึ้นจริงๆก็น่าจะก่อนงานคุณพ่อพี่ได้ไม่นานนะครับพี่ได้ไม่นาน
ได้ไหมว่าแบบนนท์เป็นคนจีบพี่แอฟเลย
ใช่ครับอาจจะมีกลัวแห้วบ้างเนาะแต่สุดท้ายเราให้ความจริงใจเต็มร้อยครับพี่เขาเป็นคนที่แบบใส่ใจทุกๆรายละเอียดของทุกๆคนจริงๆแล้วเราเห็นสิ่งนี้แล้วเราประทับใจในตัวพี่เขาตั้งแต่วันแรก จนถึงทุกวันนี้เราก็ยังประทับใจอยู่ครับ เราก็เป็นเหมือนกับคนธรรมดาธรรมดาทั้งคู่เนาะที่ก็ดีใจที่เหมือนกับว่าอย่างน้อยความชอบพอของเราสองคนมันทำให้ทุกๆคนยิ้มได้ครับผมแต่ก็ไม่ต้องห่วงนะครับถ้าเกิดวันไหนที่เราสองคนเลือกที่จะใช้คำว่าแฟนขึ้นมาเนี่ย ระยะเวลาระหว่างคำว่าแฟนไปจนถึงคำว่าภรรยาเนี่ยติดจรวดแน่นอนนะครับ ได้ครับก่อนอื่นก็ขอโทษทุกๆคนด้วยนะครับวันที่2ที่ผ่านมาเนาะผมไม่ได้ให้สัมภาษณ์ไปตัวผมได้รับแค่ข้อสรุปอย่างเดียวว่าจะไม่สัมเรื่องส่วนตัวและประกอบกับตัวผมก็ที่เห็นด้วยเป็นเพราะว่าผมแค่รู้สึกว่า งานฌาปนกิจเนาะยังไม่ถึง1เดือนเลยเราก็รู้สึกว่ามันก็เหมาะสมดีแหละที่จะยังไม่พูดอะไรก็แล้วแต่ที่จะสร้างกระแสใดๆก็ตามที่มันจะทำให้มีเกิดการวิพากษ์วิจารณ์ที่ทำให้ ทำให้จิตใจพี่เขาเนี่ยไม่ดีนะครับก็เลยอย่างและอีกอย่างตอนนี้ก็เพิ่งเลยเดือนมาได้แค่2วันเองเนาะครับ
วันนี้พร้อมจะพูดได้ยังฮะกับเรื่องราวความสัมพันธ์อันคลุมเครือ
อ๋อได้แน่นอนครับได้แน่นอนครับไม่มีอะไร
ตอนนี้อาจสรุปเลยว่าความสัมพันธ์ตอนนี้กับแอฟทักษอรเป็นยังไงครับพี่
ครับผมคุยกับพี่แอฟอยู่ครับผม
อ่าอยู่ในขั้นไหนฮะ
ครับ
นานหรือยังคะกับการแบบเลื่อนขั้นอะไร
การศึกษาคุยกัน
จริงๆเราคุยจริงๆหลังจากซีรีส์ถ่ายจบเนี่ยเราก็มีคุยกันตามภาษาพี่น้องเรื่อยๆเนาะแต่ว่าพอเรารู้สึกว่าได้ยิ่งคุยกับพี่เขาเราก็ยิ่งรู้สึกว่า ชอบพี่เขามากขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ถ้าจะให้บอกถึงว่าแบบเซนส์ความแบบขยับความสัมพันธ์อ่ะมันจากพี่กับน้อง จนพัฒนาขึ้นอ่ะ ถ้าให้รู้สึกชัดขึ้นจริงๆก็น่าจะเพิ่งก่อนงานคุณพ่อพี่ได้ไม่นาน
อ่า
นะครับก่อนงานคุณพ่อพี่ได้ไม่นาน
คือพูดได้ไหมว่าแบบนนท์เป็นคนจีบพี่แอฟเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ตอนแรกๆเราหวั่นไหมที่เราเริ่มต้นจีบเขาอะ
เราเก่งไหม ก็คือแอฟทักษอร
ก็วันๆนิดหน่อยครับก็วันๆนิดหน่อยแต่เราก็ เราก็พยายามในแบบของเราเนาะครับผม
รวบรวมความกล้ายังไงน้องนนท์ในความที่เราก็เป็นเด็กด้วยแล้วพี่แอฟก็เป็นแบบตัวแม่
ก็คือไปเรามีเซนส์ตรงไหนที่รู้สึกว่า ถ้าจีบไปเราจะแบบไม่แห้วหรือไม่เงี้ยตรงนี้นนท์มองยังไง
จริงๆเราก็ อาจจะมีกลัวแห้วบ้างเนาะแต่สุดท้ายเราให้ความจริงใจเต็มร้อยครับ
ชอบแอฟทักษอรในความแอฟเป็นแอฟตรงไหน
ว่า ผมว่าเขา take care คนอื่นดีมากๆครับพี่เขาเป็นคนที่แบบใส่ใจทุกๆรายละเอียดของทุกๆคนจริงๆแล้วเราเห็นสิ่งนี้แล้วเราประทับใจในตัวพี่เขาตั้งแต่วันแรก
อืม
จนถึงทุกวันนี้เราก็ยังประทับใจอยู่ครับ
ความรักอย่างร่วมงานกันในละครซีรีส์มันเกิดในกองถ่ายไหมคะสำหรับเราความรู้สึก
มันมีผลไหม
ผมว่าค่อยๆละกันครับแล้วก็มันก็จะเริ่มค่อยๆ ค่อยๆชัดมากขึ้นเรื่อยๆตอนนี้ผมมีอาการป่วยเนาะระหว่างถ่ายทำแล้วพี่เขา ส่งข้าวมาไม่ใช่ส่งข้าวดิส่งของมาเยี่ยมครับผมครับผมแล้วเรารู้สึกประทับใจแล้วจากนั้นเราก็เริ่มชวนค่อยๆคุยค่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
วิธีการสื่อสารที่ทำให้เขารู้ตัวว่านนท์เริ่มมีความสนใจในตัวเขานนท์ใช้ทำยังไง
ก็ บอกตรงๆเนี่ย ไม่ได้บอกตรงๆครับไม่ได้บอกตรงๆคือเราก็แค่พยายามเหมือนกับชวนพี่เขาไปทานข้าวแล้วก็มีไปชวนไปดูหนังอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม ต้องผ่านด่านน้องปีใหม่ก่อนไหม
มีบ้างครับมีบ้างก็หมายถึงว่าแต่น้องปีเขาเป็นคนที่น่ารักอยู่แล้วครับเวลาเจอเหมือนกับน้องปีเขาเข้าได้กับทุกคนอยู่แล้วครับผม
อย่างพอด้วยสนิทกันอ่ะเราคิดว่าก่อนที่รู้จักเขาเรารู้จักกันเขาเปลี่ยนไปเยอะไหมหมายถึงว่าสิ่งที่เราคิดไว้กับตอนที่เรารู้จักตอนเนี้ย
ณตอนนี้ยังไม่เปลี่ยนนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ความสัมพันธ์มันเริ่มจะ ชัดเจนทั้งสองคนตอบรับกันทั้งสองคนเพิ่งจะก่อน งานคุณพ่อได้ไม่นานครับผม
อย่างวันนี้เองที่ออกมาพูดเนี่ยมีได้บอกพี่แอฟไหม
มีบอกแน่นอนครับมีบอกแน่นอนครับ
แล้วพี่แอฟเขาว่าไงบ้างไงตอบเบาๆหรือไง
ก็ตอบตามความเป็นจริงครับตอบตามความเป็นจริง
ก็คือตอบความรู้สึก
ใช่แต่ว่า
แสดงว่าถ้าครั้งหน้าพี่แอฟออกงานก็คุยกับพี่แอฟเรื่องนี้ได้
<laughs> ความรู้สึก แน่นอนครับแน่นอนครับแน่นอนครับ
แรงเชียร์แรงสนับสนุนจากแฟนคลับเป็นไงบ้างฮะนนท์อบอุ่นหัวใจขึ้นไหมฮะ
แน่นอนครับ อ๋อ ก็ขอบคุณทุกๆคนมากเลยครับที่มีคนคอยเชียร์คอยสนับสนุนมากมากมายขนาดนี้นะครับแล้วก็คือเราก็เป็นเหมือนกับคนธรรมดาธรรมดาทั้งคู่เนาะที่ก็ดีใจที่เหมือนกับว่าอย่างน้อยความชอบพอของเราสองคนมันทำให้ทุกๆคนยิ้มได้ครับผม
อย่างเรื่องของมุมมองรักต่างวัยน้องนนท์มีอะไรอยากจะบอกไหมคะหรือว่าคิดยังไงกับตรงนี้
หรือนนท์มองตรงนี้ยังไงบ้าง
ผมมองว่ามันไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวอะไรนะครับสุดท้ายไม่ว่าจะวัยไหนหรือเพศไหนก็แล้วแต่มันไม่ใช่เรื่องผิดอะไรถ้าเกิดเราเข้าใจกันผมว่ามันก็โอเคแล้วครับ
จริงๆพี่แอฟเขามีกำแพงเรื่องอายุบ้างไหมด้วยความที่เขาก็ผู้ใหญ่กว่าตอนที่เราจีบ
หรือว่านนท์กลัวตรงนี้ไหมครับ
นนท์กลัวตรงนี้ไหม
ตัวผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันวันแรกที่เราค่อยๆคุยค่อยๆพยายามชวนคุยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าพอมาถึงวันนี้ณวินาทีนี้ผมก็ หวังว่าจะไม่มีกำแพงนั้นเหลือแล้วนะ
กำแพงนี่
แสดงว่านะวันนี้ก็คือยังไม่ได้สรุปสถานะว่าจะอะไรยังไง
ครับคือตอนเนี้ยผมพูดได้เต็มปากว่าผมคุยกับพี่เขาอยู่นะครับแล้วก็เป็นคนเดียวเท่านั้นที่คุยด้วยอยู่ตอนนี้แต่เราทั้งสองคนยังไม่ได้ใช้คำว่าแฟนนะครับเพราะว่า บังเอิญว่าผมกับพี่เขามีเป็นคนที่ให้ความสำคัญเรื่องคำนี้มากๆนะครับผมแล้วก็ แต่ก็ไม่ต้องห่วงนะครับถ้าเกิดวันไหนที่เราสองคนเลือกที่จะใช้คำว่าแฟนขึ้นมาเนี่ย ระยะเวลาระหว่างคำว่าแฟนไปจนถึงคำว่าภรรยาเนี่ยติดจรวดแน่นอนนะครับเพราะว่า
โอ
น้นวางแผนไว้
คือนนวางแผนไกลขนาดนั้นเลยเหรอลูก
แน่นอนครับเพราะว่ามันไม่ใช่ เราโตๆกันทั้งคู่แล้วเนาะแล้วผมก็เข้าใจว่า
อ่า
มันไม่ใช่เรื่องที่ควรจะ ใช้เวลากันนานขนาด
อืม
นานนานขนาดนั้นเพราะเดี๋ยวพี่เขาไม่รอผมนะครับ
เอาแค่นี้อย่าขยายคำนี้เอาแค่นี้พอ
ครับผม
เอาคำแค่นี้พอ
นนจริงๆเราวางแผนว่าแบบวันที่จะขอเขาเป็นแฟนวางแผนไว้ไหมว่าเราอยากจะทำอะไรบ้าง
คือทั้งสองเรื่องนี้คุยกันแล้วใช่ไหมนน
ไม่ผมว่าไม่ยังไม่มีอะไรพิเศษนะครับคิดว่าจะให้มันเรียบง่ายที่สุด
อืม
แล้วก็ไม่ต้องเอิกเกริกอะไรมากมายครับเพราะสุดท้ายมันก็เหมือนคนธรรมดาทั่วไปที่ขยับสถานะเป็นแฟนกัน
อ่า อ่าแต่เมื่อกี้ที่บอกว่าถ้าเกิดว่าสถานะเป็นแฟนปุ๊บจะเร็วเลยอันนี้คือพี่เขารับรู้ด้วยใช่ไหม
ครับ เออรับรู้ยากนะ <laughs> ครับก็ยังครับยังครับ
เออ
อย่าง
แต่
อย่างหลายๆ moment ช่วงเวลาที่ผ่านมาคนประทับใจน้องนนท์มากๆเกี่ยวกับ
อ่า ประทับใจเออ
อย่างช่วงงาน
เออช่วงงานสอบ
งานศพที่ผ่านมาหลายคนรู้สึกว่าเราอยู่คอยเป็นกำลังใจแล้วช่วยทุกอย่าง
ครับ
มันเหมือนเราได้ใจทั้งพี่แอฟได้ใจแฟนคลับ
เรารู้สึกยังไงบ้างคนรู้สึกว่าเอ้ยนี่แหละคือกำลังใจที่แท้จริง
ครับก็เราก็แค่ทำในสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราสบายใจที่จะทำเราขอแค่ ยืนอยู่ตรงนี้แล้วคือจริงๆที่งานคุณพ่อพี่แอฟเนี่ยจริงๆผมต้องบอกว่าผมอ่ะไม่ค่อยได้ช่วยอะไรขนาดนั้นนะ
อ่า
จะเป็นญาติๆเพื่อนๆพี่เขามากกว่าที่คอยช่วยเหลือมากมายเราไปเนี่ยคือเราก็แค่เหมือนกับว่าไปเป็นกำลังใจให้พี่เขาเนาะให้รู้ว่าอย่างน้อยเนี่ยก็ถ้าเกิดหันมาก็ยังมีกำลังใจอยู่ตรงนี้นะครับใช่ใช่ครับ
กำลังใจจากเรา
เพราะหลายคนเลยมองว่าตรงนี้คือรักแท้พิสูจน์ได้ตรงนี้
เออ
ครับผม
อ่ะโอเคนะอ่ะโอเคนะโอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับผมครับ
<laughs>